ตำรวจสภ.ชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับแจ้งจากนายดรุณเพชรโตและนางประภาศรีเพชรโตสองสามีภรรยาข้าราชการครูบำนาญว่าได้ถูกคนร้ายขโมยเครื่องสูบน้ำมูลค่าประมาณ 30,000 บาทหายไป โดยบอกว่าหลังจากที่ตนเองเกษียณอายุราชการจึงได้มาซื้อสวนผลไม้จำนวน 48 ไร่ในพื้นที่บ้านคลองห้วยหลัวตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ปลูกมะปรางมะยงชิดมะม่วงและมะนาวจำหน่ายและเมื่อหลังจากผลไม้หมดฤดูจึงได้พาครอบครัวกลับไปบ้านที่จังหวัดพิจิตรโดยมีนายสมควรเจกตีชาวบ้านในพื้นที่เป็นผู้ดูแลสวนโดยในวันเกิดเหตุนายสมควรได้ไปสูบน้ำเพื่อรดสวนผลไม้ตามปกติแต่ปรากฏว่าเครื่องสูบน้ำยี่ห้อคูโบต้าราคาเครื่องละ 15,000 บาท 2 เครื่องรวมเป็นเงิน 30,000 บาทที่ติดตั้งไว้ข้างลำคลองได้หายไปจึงได้เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจเพื่อขอให้ช่วยติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
เมื่อก่อนนี้ก็รับราชการเป็นครู หลังจากเกษียณอายุราชการมาก็ หางานอดิเรกทำก็มาซื้อที่ที่ชนแดน นะปลูกมะยงชิดปลูก มะม่วงมะนาว นะแล้วก็ผลไม้อีกหลายอย่าง คราวนี้เนื่องจากน้ำแถวชนแดนเนี่ย มันอยู่บนเขามันก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เราก็ ซื้อเครื่องมาเพื่อมาสูบน้ำในสระในคลอง เอาไปลดทางด้านบน แล้วก็ซื้ออีโก้งมาเนี่ยเขาเรียกอีโก้ง เอามาสำหรับสูบน้ำวันนี้มาลดจะมาลดน้ำต้นไม้ ก็มาจะมาสูบน้ำ ปรากฏว่าเครื่องตัวนี้ ถูกขโมยไป เอาเสื้อสูบ กับลูกสูบไปแล้วก็ทิ้งเครื่องตัวนี้ไว้ ส่วนอีกเครื่องหนึ่ง นะเครื่องตัวที่สองตัวนั้น ยกทั้งเครื่องอันนี้ยกออกไปหมดเลย เหลือแต่โครงของอีโก้งอยู่ นะก็อยากจะฝากท่านผู้นำหมู่บ้าน หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรเนี่ย ช่วยดูแลกวดขันหน่อยครับเพราะว่า คนทำมาหากินหัดอย่างเงี้ยมันก็เดือดร้อนครับ ถึงแม้ว่าราคาค่างวดจะมองดูแล้วราคามันไม่แพง แต่มันเสียเวลาครับเสียเวลาในการ